นี้เราเดินทางมาที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ครับผมอำเภอพุทธบาทนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาอะไรครับ
ทาง มาถ่าย MV ชุด
ครับ
สี่ชุดล่าสุดเลยนะฮะ
นะครับมิวสิกวิดีโอนะครับผมของไอดิน อภินันท์นะครับรวมถึงวันนี้มาพร้อมกับทีมงานทั้งคณะเลยครับ
พร้อม
นะครับ ทุกคนเลยนะครับวันนี้บรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลยครับ อยู่ที่เราอยู่ที่หน้าพระลานนะครับ
หน้าพระลานครับผม
เป็นภูเขานะครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเพลงที่สี่นะครับ
ตอนนี้นะครับกำลังจะถ่ายกันอยู่นะครับไปดูว่าในกองถ่ายมีอะไรบ้างครับ
เชิญครับ
ภูเขายังตั้งโจโก กี่หลักกิโลจากมาโสตายไกลบ้านสิไปอยู่ไสยังหอมอยู่ในฝันแผ่นดินทินฐานบ้านเกิดเมืองนอน สู่บ่สุดบ่สอด ใจยังคิดฮอดกลิ่นท้องนาปลาคอน แบกเป้ความฝันเป็นแรงงานพเนจรสิกลับคืนคอนเมื่อลมอวยโชคชะตา